สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ ทางเข้าอีกทางหนึ่งที่จะไปหลวงพ่อโต คือเราจะไปงานโยนบัว เราก็จะเดินแบบ ทางนี้เป็นไปทางแคบๆอะค่ะ ลงตรง หน้าตลาดกุญชร ก็เดินเข้ามาได้เลย ก็เดินได้เหมือนกัน ดูสิว่ามีอะไรบ้าง
มันดิ
อันที่จริง ปีที่แล้วไม่ค่อยมาเดินค่ะ เพราะว่า คนแน่นมาก อันนี้เราจะมาดู ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะคะ ฝากจอดรถได้แต่ว่าต้องเสียตังค์ มีเจ้าหน้าที่ ที่เขาดูแลฝากรถ เพิ่งจะรู้ว่ามีที่จอดรถตรงนี้
สวยเริ่มเลยจ้า หมวกสวยลองได้นะคะ
เราฝากรถ V10
ปล่อยได้จ้ะ ปลาตัวนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางนี้ เราเพิ่งจะเดินฝั่งนี้เป็นทางแรก เป็นครั้งแรกอะค่ะ เราก็จะขึ้นทาง
เอาบางทีนะ รถไม่มีที่จอดไปสิ เอาที่จอดรถอย่างเดียวเลยไปจอดได้เลยนะแต่เดินหน่อย ดีจังหวัดไหน
สะพานโค้ง
100 บาทซื้อที่ดิน ถวายหลวงพ่อโตด้วยขอให้รวยขอให้รวย เดินมาเดินมา
บรรยากาศ
มาช่วยกันมาเราจะได้กลับ ปิดตาโอ้นี่จะได้ปิดตารวยอย่างเดียวเลย ของเราจังหวัดไหน กรุงเทพมหานคร100 บาทขอให้รวยขอให้รวยของเราจังหวัดไหน สมุทรปราการ100 บาทซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตด้วยในวันโยนบัว
ทุกคนเดินระวังด้วยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นทาง
ขอให้รวยขอให้รวยรุ่นหนึ่งเลยนะ
ให้เดิน
ทำบุญกฐินตรงนี้เดินไปตรงนี้ เจ๊ตุ่มก็หยบไปนั่งตรงนู้นแล้ว ดู กฐินดูกฐินเอาตรงนี้ซื้อที่ดิน จังหวัดไหน พิษณุโลก100 บาทขอให้รวยขอให้รวยจังหวัดไหน ภูเก็ต
สติ๊กเกอร์ด้วยค่ะ
100 บาทซื้อที่ดินขอให้รวยขอให้รวยมาเดินมาเดินมา จังหวัดไหน สมุทรปราการ100 บาทขอให้รวยขอให้รวยจับด้วยกันรวยด้วยกันมีที่ดินไปด้วยกันเห็นไหมสาธุขอให้รวยขอให้รวยสมุทรปราการเอามาเดินมา องค์ มีอยู่100 องค์แจกหมดเลยนะพระปิตารุ่นหนึ่งมหาโชคมหาลาภกลับไปรวยไวรวยไวจังหวัดไหน อุดรธานี100 บาทขอให้รวยขอให้รวยจังหวัดไหน สำโรงขอให้รวยขอให้รวยเดินมาเดินมาของเราจังหวัดไหน มีแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันแลกได้ด้านหลังไฟแดงๆนี่100 เดียวของเราจังหวัดไหน สมุทรปราการซื้อที่ดินมาเดินมาแจกหมดไม่เอาไว้ นะใส่ตู้ตรงนี้ลูกโอ้ยโชคดีจังเลยเห็นไหม ซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตด้วยตั้งแต่อายุยังน้อยให้เรียนเก่งเรียนเก่ง ต่อไปให้มีทรัพย์สินมีที่ดินเป็นของตัวเองอาสาธุรับพระปิตามหาโชคมหาลาภรุ่นหนึ่งไป ของเราจังหวัดไหน สมุทรปราการ100 บาทขอให้รวยขอให้รวย เดินมาหน้าพระอุโบสถแจกพระปิตารุ่นหนึ่งนะจังหวัดไหน อุบลราชธานี100 บาทขอให้รวยขอให้รวยของเราจังหวัดไหน จังหวัดไหน โคราชญาโม100 บาทขอให้รวยขอให้รวยของเราจังหวัดไหน
ก็จะมานั่ง เป็นวง
จังหวัดไหน พิษณุโลก100 บาทซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตด้วยเอาเลิกเอาชัยวันโยนบัวขอให้รวยขอให้รวยจังหวัดไหน มุกดาหาร100 บาทขอให้รวยขอให้รวยจังหวัดไหน บางพลีน้อยทอง100 บาทซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตด้วยขอให้รวยเดินเข้ามาใกล้ๆเดินเข้ามาใกล้ๆจะได้รับพระปิตาไวๆรับก่อนนะ มุกดาหาร100 บาทซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตด้วยขอให้รวยขอให้รวยเดิน
รับประกันความอร่อย อร่อยจนลืมกลืน
มุกดาหาร 100 บาทขอให้รวย
น้ำตกไก่ย่างสูตรหมักสมุนไพร
100 บาทซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตขอให้รวยขอให้รวยเดินมาเดิน กฐินพระราชทานอยู่ตรงนั้นที่160 บาท รับเป็นเหรียญลูกไผ่เนื้อทองของปี กฐินจะทอดวันเสาร์ที่9 เดือนพฤศจิกายนบ่าย 2 โมงที่อยู่ตรงนั้น160 บาทกับร้อยเดียวเดินมาเดินมาตรงนี้รับทรัพย์ปิดตามหาโชคมหาลาภ กลับไปรวยไวๆอยู่จังหวัดไหนลูก พม่าดี ซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตด้วย100 บาทขอให้รวยขอให้รวย ใส่ตู้นั้นน่ะ100รับปฏิทินตรงนี้รับพระ เลือกได้เลือกได้เดินมา เอาปฏิทินไหมลูก ร้อยหนึ่งเอาใส่ตู้นี้100 100 เดี๋ยวนี้มีปฏิทิน ร้อยเดียว อยู่จังหวัดไหน กรุงเทพมหานคร100 บาทซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโต ขอให้รวยขอให้รวยของเราจังหวัดไหน ราชบุรี100แลกเงิน
คนเยอะมากทุกคน
แลกเงินก่อนแล้วก็ไปสองทุ่ม ดีจังเลยช่วยกันเราช่วยกันเราจะได้มีอาชีพมั่นคงร่วมกันต่อไปใครใหม่ก็ เดินมาเดินมาร้อยเดียวมาร้อยเดียวมาเอาเหลืออยู่50ร้อยเดียวร้อยเดียวไปเลย ซื้อจังหวัดไหน พิษณุโลกซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตด้วย100 บาทขอให้รวยขอให้รวยจังหวัดไหน ชลบุรี100 บาทขอให้รวยขอให้รวย เดินมาเดิน รวยเรียงจังหวัดเข้าไปทางด้านนี้ชุดละ20อยู่จังหวัดไหน สงขลา ยิ่งสงขลา100 บาทขอให้รวยขอให้รวยถวายน้ำดื่มก็เดินเลยไปนิดนึงถวายสังฆทานก็เดินเลยไปนิดนึง ตักน้ำดื่มยังถวายได้ถึง 3 ทุ่มของเราจังหวัดไหน สมุทรปราการ100 บาทขอให้รวยขอให้รวยของเรา สกลนครซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตด้วย100 บาทขอให้รวยขอให้รวยมาช่วยกันเดิน โชคมหาลาภหนึ่งองค์รุ่นหนึ่งองค์ รุ่น
ก
จังหวัดไหน สมุทรปราการ100 บาทขอให้รวยขอให้รวยของเราจังหวัดไหน อุบลราชธานี100 บาทให้เยอะ สมุทรสาคร100 บาทรับพระปิดตามหาโชคมหาลาภรุ่นหนึ่งหนึ่งองค์ขอให้รวยขอให้รวยปฏิทินร้อยเดียว ใส่ตู้ตรงนี้รับเลยนะปฏิทินนะรุ่นใหญ่ๆขององค์หลวงพ่อโตแล้วมีปฏิทินด้วยปี6ดอกไม้ธูปเทียนชุดละ20 บาท มีแบงค์ร้อยแบงค์500ก็มาแลกได้ด้านหลัง
<laughs>
อย่าช้าอย่าช้า100
บรรยากาศ
เดียวรับปฏิทิน ใส่ตู้ตรงเนี้ย100 บาทแล้วรับปฏิทินม้วนกลมๆอยู่ตรงเนี้ยอยู่จังหวัดไหน
ค่ะ
อุดรธานีเอาขอให้รวยขอให้รวยมาเดินมาเดินมา100 เดียวมา
งานนะคะ
วันไหน
ที่ 7แล้วก็จะมีไปถึงวันที่ 18
เพชรบุรี 100 บาทขอให้หมดไวๆ